สัตว์ ในสุดวันนี้ก็มาต้องมาถึง ไม่ได้ live stream สัก2 วันแล้วเราก็จะไม่แน่ใจว่าจะไลฟ์อีกหรือเปล่าซึ่ง เรา ไม่น่ากดที่จะเล่นเกมนี้มาเลยเราจะมาเล่นเกมนี้ เกมอาย ทุกคนคิดว่าผมจะผ่านไหมฮะ กดเข้าไปเล่นแล้ว โอ้โห รู้เรื่อง คุณคิดว่ายังไงกันครับผมเดี๋ยวนี้มันโฆษณาไม่เกี่ยวเว้ย โฆษณาบ้าอะไรกัน ไม่เกี่ยว เขาไม่ได้จ่าย ให้ตายเถอะบีอิน นี่ เจ้าของสถานที่นี้ เคยร่ำรวยเป็นผู้ร่ำรวยมาก ซึ่งนั่นก็หมายถึงความช่างไว้ โปรดรอสักครู่ นี่คือถุงเงิน และนี่ก็อะไร มา เราได้เกิดขึ้นมาแล้วเราได้ตื่นขึ้นมาในห้องห้องหนึ่ง เราได้บุกรุกเข้ามาที่นี่ แล้วก็พบว่า มันมี ถุงโง่อันนึงที่เราต้องมาเก็บทั้งเกม ตั้ง20 อันเนี่ย เก็บไปทำเพื่ออะไรไม่รู้ มันเป็นถุงเงินที่ไม่มีเงินหรือเปล่าหรือมีวะไม่รู้ เดี๋ยวไปกดสมุดสักหนึ่งที เอาไอ้เหี้ยสมุดหายกระพริบแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ สัตว์ตรงไปห้องตรงห้าง เดี๋ยวก่อนตรงเฮ้ยเฮ้ยสัตว์กูเสียวโอ้โหเสียวตูดไปเอ้ยเกือบโดนละแม่ ไหนยังไง มีของอะไรไหม มีของอะไรไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีแล้ว ไม่น่าจะมีแล้วนี่นายเจอไอหนึ่งอัน เราจะยังไม่ใช้ไอนะเอ้ยหรือว่าเอ้ยเดี๋ยวต้องเข้าไปในห้องครัวอีกรอบหนึ่งเนี่ย กูได้เสียงเฮียอะไรไม่รู้ อุ้ยเฮียปากแคบเฮ้ยกูตกใจหมดเลยสัส อะไร จะมาฮ่าฮ่าแถวนี้ทำไมฮะ โอ้ย โอ้ยสัตว์เอ้ยกูหลอน กูกลัว ชิบหายเอ้ย มีอายให้อย่างเยอะ โอ้ยรีบๆต้องไปข้างบนก่อนต้องเก็บข้างบนให้ เรียบให้แบบเยอะ ไม่ดิต้องไปข้างล่างก่อน ใช่ไปข้างล่างแล้วก็ค่อยไปข้างบนใช่ไหม ยังไงวะ คิดแผนก่อนไปข้างบน โอ้ยแค่กูตกใจสัก นี่มัน รูปของครอบครัว ใช่ไหมไม่รูปตอนที่ไอ้ นั้น เดี๋ยวเพิ่งทักมาตอนนี้กูกำลังเล่นเกมเฮงซวยนี่อยู่ รู้แล้วไปข้างล่างก่อน แป๊บนึง โอ้โหแล้วมันอยู่ข้างล่าง ไอเวรเลย แล้วมึงช้าจังวะเนี่ยไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไร เฮ้ยสัตว์เว้ย มันเข้ามามันเข้ามาตายกูตายโอ้โหเหี้ยเอ้ย โอ้ยควายโอ้โห สัตว์กูไม่น่าเลย อะไร โฆษณาอะไร เฮ้ย เชื่อหรอวะ ฮะ อะไร อะไร เกมเอ้ยมันให้เล่นด้วย เกมมันไม่ให้เล่นมันหลอกเรา เดี๋ยว นี่เราเล่นเหรียญ3อันเนี่ย เดี๋ยว ใช่เหรอเนี่ย ไม่ใช่แล้วมั้ง ไม่เล่นเลยกูจะกดออก กดกระบาดกระบาด กดการระบาดกด สถานที่อะไรวะจะขังนี่แกได้ไปเตะก็อันเดิมนั่นแหละ ไม่ต้องอ่านหรอก ลืม ตาตบมา ตาตบไป กดสมุดกดสมุดหนึ่งที่ หนึ่งที่ แล้วก็ โอ้ย ปกติเราจะเล่นค่อนข้างที่จะเก่งมั้ง เห็นเขาว่าถ้าสมมุติเรายังไม่ออกจากห้องเนี้ย ผีก็ยังไม่ออกเว้ย เมื่อเราออกปุ๊บเวลาเลยเริ่มขึ้นเราต้องรีบแล้ว ถ้าออกปุ๊บแล้วเราต้องรีบเลย เงียบๆนิดหน่อยเมื่อกี้นี้กลัว เอ้ย มาสิครับ เกมนี้เล่นง่ายกว่าเกมแกนนี่นะเท่าที่รู้ เพราะว่าอันนั้นเว้ย เพราะเกมเนี้ย มันหนึ่ง อุ้ยเฮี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 ย เกมเนี้ยมันไม่อันนั้นไงคือเวลาเจอผีอะมันก็บอกให้วิ่งใช่ไหมแต่เกมนั้นอะ ไม่รู้เว้ยว่าเจอผีหรือเปล่าแล้วมันก็ เราจะรู้ไหมว่าเจอผี ถ้าเมื่อกี้มันมาแล้วก็กูไม่รอดกูบอกเลย กูอาจจะเป็นศพไปแล้วก็ได้ตะกี้ อุ้ยไม่มีของ สัตว์ต้องรีบๆเก็บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็รีบๆเข้าห้องรีบๆเข้าห้อง เร็วสิครับเอ้ย เอ้ย รอให้มันมาอีกรอบนึงก่อน สักสองรอบรอให้มันมาอีกสองรอบ เออ โอเคมึงไม่มาใช่ไหม ไม่ไหวกูรอไม่ไหวแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันลงไปข้างล่าง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้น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 เร็วเร็วพลอย นี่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  เร็วพลอย เร็วเร็วพลอยสัตว์เร็วเร็ว เฮียกูกลัว <laughs> ที่กูพูดเร็วๆเนี่ยสัตว์กูกลัว ไม่มีของอะไรใช่ไหม ไม่มีก็เหรอ ไฟอย่างนั้นเหรอ เฮียปิดไฟกูอีก กูตรงไปสิครับ ตรงไป สมัย เร็วๆปิ้นเร็วๆเอาดิ ทำไม เดี๋ยวอยู่ห้องถ่ายเอกสารต้องถ่ายรูปอายเยอะ แต่ถ่ายได้แค่อันเดียวเฮ้ย ขออีกดิ ชิบหายเอ้ย เจอ แป๊บนึง กูรีบเลยกูรีบเลย มันมาแล้ว เราจะฟังเพลง ภาษาเหี้ยอะไรวะ อุ้ยขอโทษ ปกติอันนี้คือเกมอัปเดตอยู่ไปไกลมากเลยนะปกติมันไม่ใช่อย่างนี้เว้ยมันไม่ใช่อย่างเงี้ย เมื่อกี้เราเข้าทางประตูนี้เราต้องออกประตูนี้ เร็วๆพลอย มันมาแล้ว โอ้โหฟ้ามันจะผ่านไหมเนี่ย เฮ้ยมันมาแล้วมันขึ้นชั้น3มาแล้วพลอย เร็วๆพลอย มึงตายนะ กูไม่รู้กูเข้าก่อนเข้าห้อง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 ก่อนเข้าห้องก่อนโอ้ยชิบหายเอ้ย หาขวมึงเอ้ย กูไม่รู้กูเข้าห้องก่อนดิเดี๋ยวค่อยเก็บถุงไอ้ตรงนอกห้องนั้นเดี๋ยวต้องเข้าไปอีก นิดนึงเดี๋ยว อุ้ยสัตว์ไม่หู เฮ้ยเฮ้ยได้เลื่อยมายังอ่ะยังไม่ได้เลื่อยหรอ กูได้เลื่อยยังเนี่ยไอ้เหี้ยไม่รู้กูได้เลื่อยยัง กูได้แล้วโอ้ ยสัตว์ ที่วาร์ปขอให้วาร์ปไปชั้นล่าง เก็บอีกแค่เป็น1 17แล้ว18 19 20อีก3ถุงเอง กูวาร์ปมาชั้น2เหี้ยเอ้ยแล้ววาร์ปมาห้องนี้พ่อมึงตาย เร็วๆไปกบดานห้องนี้ เดี๋ยวด่วน รอมันมา รอมันมา มันมาเร็วๆมึงมาเร็วๆดิเฮียคอกูอยากให้มึงมามึงก็ไม่มา เร็วๆโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวกูลงไปบวกหรอกสัตว์ มึงอยู่ไหนเนี่ย โอ้โหมึงไม่มา ขอโทษไม่ได้ตั้งใจขอโทษขอโทษโอ้โห เร็วๆต้องผ่าน EP นี้ เสียงเงียบไปแล้วโอ้โหแล้วมึงลงไปข้างล่างพ่อมึงตายเถอะ กูลงไปแล้ว เฮ้ยเหี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เสียงพลอยไม่ สัตว์เอ้ยเหลืออีกแค่17ถุงเอ้ยเหลืออีกแค่3ถุงนี่ทำไมเอายากจังวะเนี่ย เร็ว โอ้ยเนาะ เฮ้ย เชี่ย ไม่รู้มันอยู่ชั้นไหนไม่รู้ที่รู้กูลงล่าง กูลงล่างก่อน แล้วก็ตรงเข้าห้องตรงข้างซ้ายนี้นี่เร็วพลอยไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว หนึ่งดูดิสัตว์เก็บถุงเก็บถุงเก็บถุง เร็วเร็วเร็ว เข้าห้องเข้าห้องเข้าห้อง โอ้ครบแล้วไอ้เหี้ยเหลือการออก ชิบหายแล้วการออกกู มันอยู่ชั้นสอง กูขึ้นไปบวกเลยไหมเนี่ย และมันลงมาข้างล่าง ใช่ไหม นั่นไง มึงลงมาข้างล่างแล้วกูแบบเสียวตุ๊กดิอ่ะ กูว่า โอ้ตายแล้วยังไงดีเนี่ยสมองเสีย มึงจะมาฮ่าใส่หูกูบ่อยๆแบบนี้ไม่ได้นะกูไม่ชอบเลยนะ มึงอยู่ชั้นไหน มึงขึ้นบนไป โอ้นั่นเลยไอ้เหี้ย ขึ้นข้างบนไป สัตว์ เร็วพลอย ท่องคาถา พุทโธธัมมัง ธัมมังคงเนื้อ สังฆังคงกระดูก จงไปเฮ้ยหูยพอดีเมื่อกี้นี้มันขึ้นมาวิ่งไอ้เหี้ย กูเกือบตาย โอ้โห มันบอกว่าวิ่งเว้ยเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมได้ยินไหม ทุกคนเมื่อกี้มันเขียนว่าวิ่งอ่ะไอ้เหี้ยกูเกือบไม่รอดไอ้สัตว์ กูเกือบไม่รอดมันลงมาพอดีไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกูเกือบไม่รอดไอ้สัตว์เอ้ย อะไรเนี่ยโฆษณาอะไร4 วิยังงั้นเลย โอ้ยเมื่อกี้นี้กูเสียวมากเลยอ่ะไอ้เหี้ยเสียวกูโดนหลอกไอ้เหี้ยกูสาดเรียกตั้งนานดิสัตว์ ชิบหาย แม่งโคตรแบบ โคตรชิบหายอะถ้าสมมติกูตายอะ เลยติดตั้งอะไรไม่ติดตั้งเลย เฮ้ยไม่ติดตั้งเลย เฮ้ย43ทีนี้ปานกลางถ้ายากอะชิบหาย อะไรสำรวจคฤหาสน์ร้างที่เต็มไปด้วยอ้าวเหี้ย มึงเปลี่ยนเร็วจังวะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง z ploy 89 นะฮะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อแล้วกันนะไอเนี่ย ไอนี่อะไรวะ เกมเนี้ยเนี่ย เท่าที่จำได้มันจะมีผีอื่นๆด้วยใช่ไหมไหน ผีอื่นๆกดตรงไหนวะนะกูจะดู เดี๋ยว เรียกซื้อส่งค่ะไอสินค่ะ ยังไง นี่มันปรับใหม่กูไม่รู้กดตรงไหนอ๋อนี่ไง นี่ไงผีชาลี งั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายกดไลค์ด้วยนะกดแชร์ด้วยกด subscribe ด้วยนะฮะ กด subscribe กับติดตามที่กูพูด2รอบไปเนี่ย